เจ้ารู้ไหม ตลาดที่ผ่านมานั้นยัง
สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับ จะรวยช้าหรือว่ารวยเร็ว แต่ถ้าอยากรวยเร็วๆในเรื่องของเหรียญนะครับ เราก็ต้องเน้นนะครับในเรื่องของเหรียญที่มีราคาแพงๆนะครับ เป็นเหรียญนิยมราคาแพงๆนะครับ เมื่อเราเรียนรู้เราศึกษาในเหรียญที่แพงๆนะครับ เรานะครับก็จะได้ในสิ่งที่แพงๆตามมานะครับ นั่นก็คือราคาสะสมนะครับ ราคาที่เขาประเมินกันสูงๆนะครับ เหรียญที่เขาเอ่อเล่นกันนิยมกันเล่นกันแพงๆนะครับ อันเนี้ยนะครับมีหลายเหรียญก็รวยเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับมาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับเหรียญนะครับที่มีความแพงนะครับ เป็นเหรียญนิยมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ติดอันดับด้วยนะครับ เป็นติดอันดับในเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ ติดหนึ่งในสิบอันดับนะครับ ที่เป็นเหรียญที่หายากนะครับ แล้วก็ราคาแพงในรัชกาลที่เก้านะครับ ที่ยังมีหมุนเวียนอยู่นะครับในปัจจุบันนะครับผม เป็นเหรียญนะครับชนิด ห้าสิบ สตางค์นะครับของรัชกาลที่เก้านะครับที่ยังหมุนเวียนอยู่นะครับ เป็นเหรียญที่นิยมราคาแพงนะครับ ก็บางคนนะครับบอกว่านะครับ อุ้ยเหรียญที่แพงๆน่ะมันก็คือเป็นเหรียญที่หายากอยู่แล้วใช่ครับคิดถูกนะครับ เหรียญที่แพงคือเหรียญที่มีความหายากนะครับ เมื่อหายากนะครับ แต่ความต้องการเยอะนะครับ ความต้องการเยอะกว่าจำนวนที่หานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยสูงนะครับ หายากก็ต้องราคาสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านะครับความต้องการเยอะนะครับผม เหรียญนี้นะครับบางคนถอดใจเลยนะครับ เมื่อมันหายากนะครับ ไม่ต้องไปศึกษามันหรอกนะครับ ผมถอดใจว่าไม่เจอหรอกนะครับ ผมอันนี้นะครับ ถือว่านะครับทิ้งโอกาสไปเลยนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับว่านะครับ ถือว่าทิ้งโอกาสไปเลยนะครับ เพราะว่านะครับเหรียญหายากบางทีนะครับ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ เรานะครับอาจจะไปเจอโดยบังเอิญก็ได้นะครับ โลกนี้นะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ถ้านะครับเราศึกษานะครับ เรารู้นะครับว่าเหรียญที่แพงเป็นเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ วันหนึ่งนะครับ เราอาจจะไปเจอในกระเป๋านะครับ กางเกงตัวอื่นที่อยู่ในบ้านก็ได้นะครับ ไปเจอตรงที่คนในบ้านของเราเองก็ได้นะครับ ถ้าเรารู้นะครับ เราจะได้โอกาสนั้นทันทีก็คือเหรียญที่มีราคาสูงนะครับ เมื่อมีราคาสูงเราก็ได้ตังค์มานั่นเองนะครับ แต่ถ้านะครับเรานะครับทิ้งโอกาสไปอย่างที่บอกนะครับ ไม่เคยศึกษาเลยนะครับ ไม่เคยอยากจะมาเรียนรู้เลยนะครับ เพราะว่านะครับคงหาไม่เจอหรอกนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับ เหรียญที่อยู่ในกระเป๋า ของท่านนะครับ ที่ เราไม่รู้เลยนะครับ ว่าเหรียญเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญนะครับที่อาจจะเปลี่ยนนะครับชีวิตเราได้เลยนะครับ เรื่องของราคานะครับ ราคาสะสมนะครับ บางเหรียญนะครับ ราคาเป็นล้านก็มีนะครับ ในรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ ผมอย่างที่บอกนะครับ เรามาศึกษากันเลยนะครับ ศึกษาในเหรียญที่มีความแพงนะครับ เราก็จะได้นะครับในสิ่งที่มีความแพงนั่นก็คือเรื่องของราคานะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบ นะครับในรัชกาลที่เก้านะครับผม ปี สองห้าสามศูนย์ ในรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญนะครับรุ่นแรกนะครับที่ทำเป็นห้าสิบสตางค์นะครับอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับก็คือสีทองเหลืองที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับจำนวนการผลิตนะครับที่มีการบันทึกไว้นะครับใน ราชกิจจานุเบกษานะครับเวลาเขาจะผลิตเขาจะมีการบันทึกไว้นะครับจำนวนนะครับการผลิตนะครับพันเหรียญนะครับที่บันทึกไว้นะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับแต่ว่านะครับ หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยนะครับมีนะครับนักสะสมหลายท่านนะครับบอกว่าสันนิษฐานว่าเลยนะครับ เยอะกว่า หนึ่งพัน นะครับผมเนื่องจากนะครับเป็นปีแรกที่ผลิตนะครับปี สองห้าสามศูนย์เนี่ยนะครับเป็นปีแรกที่ผลิตนะครับหนึ่งนะครับเรื่องของการทดลองบล็อกนะครับเรื่องของความพร้อมของแม่พิมพ์หรือว่าบล็อกนะครับก็นะครับปีสามสิบอาจจะผลิตในปลายปีนะครับก็ผลิตน้อยนะครับก็คือพันเหรียญพอขึ้นปีสามสิบเอ็ดนะครับหรือว่าสองห้าสามหนึ่งเนี่ยนะครับ อาจจะเปลี่ยนบล็อกเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแต่ว่านะครับเขานะครับยังเอาบล็อกนะครับของปีสองห้าสามศูนย์เนี่ยนะครับไปปั๊มต่อนะครับยังเอาไปใช้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็มีการสันนิษฐานว่านะครับมีมากกว่า หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมแต่ไม่รู้นะครับกี่พันพันกว่ากี่พันนะครับอันนี้นะครับเราต้องนะครับเสาะหานะครับสังเกตนะครับเพราะว่านะครับในวงการสะสมนะครับ มีไม่ถึงพันหรอกครับมีกันเจอกันไม่กี่เหรียญเองนะครับที่มาเจอกันมาประมูลกันนะครับในวงการสะสมที่เล่นกันเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ใน การสะสมนะครับของนักสะสมที่ครบ หนึ่งพัน นะครับมีไม่กี่เหรียญเองนะครับที่เจอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยนะครับ ไปอยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่นะครับอยู่ตาม บ้านเรือนเรานะครับอยู่ตามที่ ซอก หลืบในบ้านนะครับหรือว่าเป็นกล่องนะครับหลังตู้เย็นหลังทีวีนะมีหมดนะครับเพราะว่านะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับได้มานะครับ ผมฟันธงเลยนะครับว่าไม่ค่อยมีใครเอาไปใช้ต่อเลยนะครับอย่างเก่งก็ได้มานะครับล้วงนะครับวางบนหลังตู้เย็นมั่งนะครับโยนในกล่องมั่งนะครับนั่นแหละนะครับอยู่ตรงนั้นแหละนะครับก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับถ้าเรานะครับได้รู้นะครับว่าเหรียญปีสองห้าสามศูนย์เนี่ยนะครับมีความแพงนะครับเรานะครับพอเจอปุ๊บเราก็ได้ตังค์นะครับแต่ถ้าเราไม่เคยศึกษาเลยนะครับไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเราเจอเหรียญปีสองห้าสามศูนย์นะครับห้าสิบสตางค์เนี่ยนะครับเราก็ได้แค่หน้าเหรียญก็คือห้าสิบสตางค์แค่นั้นนะครับต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาศึกษาดีกว่านะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับเพื่อนะครับเพื่อนะครับสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับผมเราต้องศึกษาให้ถึงนะครับว่าเขาดูกันยังไงนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยนะครับก็นะครับมีผู้ไม่หวังดีนะครับก็อยู่ปะปนอยู่กับวงการสะสมเรานี่แหละนะครับผู้ไม่หวังดียังไงนะครับก็คือนะครับมีการดัดแปลงมั่งนะครับมีการ ทำนะครับเอาพศอื่นนะครับปีพศอื่นนะครับมาทำนะครับแล้วก็มาหลอกขายนะครับ เป็นเหรียญที่ราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสตางค์เราจะออกจากกระเป๋าสมมุติเราไปซื้อเขามานะครับ ก็นะครับต้องเจอในเหรียญที่เป็นสิ่งที่เป็นเหรียญแท้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ สามารถนะครับซื้อขายนะครับในวงการสะสมได้อย่างใสสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องดูนะครับเพราะว่าเขามีจุดดูอยู่แล้วนะครับจุดสังเกตที่มีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเผื่อนะครับถ้าเรารู้นะครับเราจะไม่โดนเอาเปรียบนะครับ ปีนะครับที่มีการพบเจอนะครับว่านะครับนำมาหลอกขายนะครับก็คือนำไปดัดแปลงนะเนียนด้วยนะครับนำไปดัดแปลงเนี่ยมาหลอกขายนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับก็คือดัดแปลงตัวเลขหกตัวท้ายนะครับตัดหางแต่งหางนะครับใส่ เจียออกนะครับเติมแต่งนะครับให้เหมือนเลขศูนย์นะครับและนะครับมีอีกปีหนึ่งนะครับที่มีการนะครับดัดแปลงได้ง่ายด้วยนะครับก็คือปีที่มีคนเคยโดนหลอกมาแล้วด้วยนะครับก็คือห้าสิบสตางค์นะครับปี สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด นะครับใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับซึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับเป็น ตัวกลมอยู่แล้วนะครับแค่แต่งนิดหน่อยนะครับถ้าคนไม่รู้จริงๆนะครับซื้อมาเลยนะครับเสียสตางค์ฟรีๆนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับเหรียญดัดแปลงมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับพวกเซียนนะครับพวกร้านรับซื้อนะครับพวกนักสะสมที่เขาจะ นำมาครอบครองนะครับเขารู้จุดนะครับว่าจะต้องดูตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญแท้ๆนะครับห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ รัชกาลที่เก้านะครับที่เป็นเหรียญจริงเหรียญแท้ๆนะครับไม่ใช่ดัดแปลงนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับแยกไม่ออกหรอกครับเหมือนกันหมดนะครับเราจะไปดูนะครับการเปรียบเทียบนะครับก็คือด้านหลังนะครับ ก็คือด้านก้อยนะครับจุดดูนะครับจุดแรกนะครับแค่ดูด้วยสายตาก็รู้แล้วนะครับก็คือเรื่องของจุดนะครับมีพอพานนะครับตรงพศนะครับพอจุดสอจุดเห็นไหมครับ พอจุดสอจุดนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับก็คือเขาจะอยู่ระหว่างกลางเลยนะครับ จุดพอกับสอนะครับอยู่ระหว่างกลางนะครับแล้วก็หลังสอสลาเนี่ยนะครับ ก็อยู่ระหว่างกลางนะครับระหว่างตัวเลขนะครับมองตาเปล่าก็เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ สองห้าสามศูนย์นะครับเลขศูนย์นะครับ เราจะเล็งไปที่นะครับวงในนะครับหรือว่า ช่องว่างข้างในเลขศูนย์นะครับช่องว่างข้างในเลขศูนย์ของ บล็อกแท้นะครับสองห้าสามศูนย์นะครับจะเป็นช่องเล็กนิดเดียวเองนะครับแล้วก็เลขศูนย์นะครับจะดู เล็กกว่าเลขสามนะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์บางนะครับเป็นพิมพ์บางแล้วก็เป็นสันนะครับแต่ถ้านะครับเป็นปีพศอื่นๆนะครับอย่างเช่นเป็นเหรียญปีสองห้าสามหนึ่งเลยนะครับใกล้ๆนะครับที่ดัดแปลงง่ายๆนะครับก็สังเกตนะครับจุดแรกนะครับเล็งไปตรงพอจุดสอจุดนะครับพศนะครับ ตรงพอกับสอนะครับ จุดตรงนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ เราเอ่อตรงนี้ เป็นจุดที่เหมือนกับเหรียญจริงนะครับ แต่ถ้านะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือหลังสอสลานะครับ สังเกตนะครับ ตาเปล่าก็เห็นนะครับ จุดเล็กๆนะครับ จะอยู่ติดนะครับ จะอยู่เยื้องมาทางชิดมาทางสอสลามากกว่า ไม่ได้อยู่ตรงกลางเหมือนเหรียญแท้นะครับ ก็คือจะชิดมาทางสอสลานะครับ บล็อกอื่นๆนะครับ ปีพศอื่นๆอื่นๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นสองห้าสามศูนย์ที่มีจุดที่มีการชิดอย่างเงี้ยนะครับ คือเหรียญที่ดัดแปลงมาทั้งหมดนะครับ สันนิษฐานได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างที่บอกเลขศูนย์นะครับ ถ้าเลขศูนย์นะครับ เป็นตัวใหญ่กว่าเลขสามนะครับ ก็คือตัวหนากว่าเลขสามนะครับ แล้วก็นะครับวงในนะครับที่เป็นช่องว่างเลขศูนย์นะครับ มีความกว้างนะครับ หรือว่ามีความแหว่งอะไรนิดหน่อยนะครับ มีรอยต่อนะครับ สันนิษฐานไว้เลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ และอีกอย่างนะครับ ถ้าพิมพ์นะครับบล็อกที่เป็นพศอื่นๆนะครับ จะเป็นพิมพ์หนานะครับ ตัวหนังสือจะหนากว่านะครับ ทั้งตัวเลขทั้งตัวหนังสือด้านก้อยนะครับ จะหนากว่าแบบบล็อกแท้นะครับสองห้าสามศูนย์แท้ๆนะครับ เหมือนกันนะครับ ห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกเหมือนกันนะครับ ที่ดัดแปลงตัดหางเลขหกนะครับ แล้วมีการ เติมแต่งนะครับ เจียหางออกนะครับ อันนี้ก็คล้ายเหมือนมีคนโดนหลอกมาแล้วเหมือนกันนะครับสองปีพศเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ ดูเหมือนกันเลยนะครับ ดูที่จุดนะครับ เหรียญแท้นะครับ พอจุดสอจุดเนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างกลางนะครับ ระหว่างช่องไฟเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ตาเปล่ามองเห็นนะครับ ส่วนนะครับปีสองห้าสามหกนะครับ จุดหลังสอสลาเห็นไหมฮะจะชิดมาทางสอสลานะครับ จะไม่ได้อยู่ตรงกลางระหว่างสอสลากับตัวเลขนะครับ จะชิดมาทางสอสลานะครับ แล้วก็นะครับเลขศูนย์นะครับ อันเนี้ยนะครับ เราต้องดูเลยนะครับ เลขศูนย์เป็นเลขศูนย์ที่ตัวใหญ่กว่าเลขสามหรือเปล่านะครับ เป็นพิมพ์หนาหรือเปล่านะครับ ช่องว่างในเลขศูนย์เนี่ยกว้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเลขศูนย์ปีสองห้าสามศูนย์นะครับ จะเล็กนะครับ ช่องว่างเล็กนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็เลขศูนย์นะครับ ลักษณะเลขศูนย์ก็คือจะตัวเล็กกว่าเลขสามนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มีคนโดนเยอะนะครับ มีคนโดนเยอะนะครับ บางคน นักหาเหรียญนี่แหละนะครับ ซื้อต่อเข้ามานะครับ สมมุตินะครับ ราคา ห้าพัน นะครับ ซื้อมา ห้าพัน นะครับ กะแล้วฟันแล้วจะต้องไปขายสภาพสวยด้วยนะครับ จะไปขายราคาเป็นหมื่นก็ได้นะครับ ไปเลยนะครับ เซียนรู้ครับ นักสะสมรู้นะครับ ร้านรับซื้อเขารู้นะครับ ก็จะกลายเป็นคนที่เอาไปขายเนี่ยนะครับ จะโดนแจ้งจับนะครับ จะติดคุกเอานะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีๆนะครับ ยิ่งเหรียญราคาแพงๆนะครับ พวกนี้จ้องเลยนะฮะฉวยโอกาสเลยนะครับ เขาทำเนียนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับ เหรียญนิยมเหรียญแพงนะครับ ดูยังไงนะครับ ห้าสิบสตางค์ให้เป็นสองห้าสามศูนย์ที่แท้นะครับ ไม่มีการดัดแปลงนะครับ นี่แหละฮะ วิธีดูนะครับ วิธีศึกษานะครับ เราต้องศึกษาให้เข้าใจถึงนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ จะได้ไม่ถูกเอาเปรียบนะครับ แล้ววงการสะสมเราจะได้แบบใสสะอาดนะครับ ไม่มีใครเอาเปรียบใคร ก็มีแต่คนรู้แล้วทั้งนั้นนะครับผม เรื่องของราคานะครับ อันนี้เป็นราคาประเมินนะครับในวงการสะสมนะครับ จากคู่มือการประเมินนะครับเขาจะเป็นเรทการประเมินอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะไม่พูดถึงว่านะครับสภาพเหรียญผ่านใช้ราคาเท่านี้นะครับ สภาพเหรียญใหม่ราคาเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นราคาประเมินนะครับ จะไม่ใช่ราคาที่ตายตัวทั้งนั้นนะครับ แต่ละแต่ละร้านนะครับ ประเมินไม่เหมือนกันนะครับ ประเมินจากสายตานะครับ สิ่งที่เขาประเมินก็คืออยู่ที่สภาพเหรียญนะครับ อยู่ที่ระยะเวลาตอนนั้นนะครับ มีการเล่นนะครับ มีกระแสแรงหรือเปล่านะครับ หรือว่านะครับความต้องการของร้านร้านแต่ละร้านนะครับ ความต้องการของคนซื้อเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ ราคาแตกต่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าเรทนะครับ ราคาประเมินตามคู่มือสะสมนะครับ ปัจจุบันนะครับ เล่นกันอยู่ที่นะครับ อันนี้ผมตีสภาพรวมเลยนะครับ ผ่านใช้แล้วก็คือนำมาใช้จ่ายหมุนเวียนใน ที่เราใช้จ่ายกันทุกวันนี้แล้วนะครับ ถึงนะครับ บางคนได้มาปุ๊บนะครับ เห็นว่าเป็นปีพศแรกนะครับ เก็บไว้เลยก็มีนะครับ อันนี้คือ ยู เอ็น ซี เลยนะครับ หรือว่าเก็บไว้อย่างสวยวิ่งวิ่งเลยนะครับผม อันนี้นะครับ ราคาเรทประเมินอยู่ที่นะครับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ อาจจะเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ได้นะครับ อยู่ที่ สภาพเหรียญสวยหรือเปล่านะครับ แล้วก็อยู่ที่คนอยากได้หรือเปล่า อาจจะแพงกว่า หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็นะครับ ราคาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นราคาที่ตามหน้าเพจนะครับ เพจขายของนี่แหละฮะ Shopee เอ่ยหรือว่าโพสต์ขายเองเลยนะฮะ อันนี้คือราคาที่เจ้าของเหรียญเขาตั้งเองนะครับ เขาอยากได้ราคาเท่าไหร่เขาก็ตั้งนะครับ เขาต้องตั้งราคาที่สูงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าของเหรียญนะครับเป็นคนตั้งเองนะครับ เขาต้องอยากได้ราคาที่สูงกว่าราคาประเมินตามคู่มือสะสมสูงกว่าวงการสะสมอยู่แล้วนะครับผม เพราะเป็นเจ้าของเหรียญนะครับ อยากได้ตังค์เยอะๆนะครับ แต่ว่าความสนใจนั้นคิดอีกทีนะครับเอ่อต้องดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับ ความสนใจนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการประมูลนะครับ อันนี้เราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นการแข่งนะครับ ความอยากได้นะครับ ก็ให้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผ่านการประมูลมาแล้วด้วยนะครับ ประมูลสากลนะครับ อยู่ในวงการสะสมเป็นราคาประเมิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมานะครับ ที่มีมีการประมูลในสถานที่เป็นสากลนะครับ เกือบ สามหมื่น นะครับผม สองหมื่น อัพนะครับ อันนั้นจะเป็นเหรียญที่แบบวิ่งวิ่ง ยู เอ็น ซี เขาไม่ใช้เลยแหละนะครับ ไม่เคยผ่านมือนะครับผม ก็คือแบบได้มาปุ๊บเก็บเลยนะครับ ยังมีลุ้งอยู่เลยนะฮะ ยังมีลุ้งเคลือบอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเขารู้ว่าปีแรกนะครับ เป็นปีที่ผลิตก็คือ สองห้าสามศูนย์ เขาได้มาเขาเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้านักสะสมจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าคนเล่นเหรียญนะครับ ได้อะไรที่เป็นคิดว่านะครับ อนาคตน่าจะมีราคานะครับ อนาคตน่าจะมีความต้องการนะครับ เขาเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาจะเก็บดีมากนะครับ ยิ่งเปลี่ยนมือเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนเจ้าของเท่าไหร่นะครับ ราคายิ่งสูงเป็นเท่าตัวของราคาเจ้าของเดิมนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เหรียญนะครับทำไมนะครับต้องมาเน้นนะครับ เหรียญที่มีราคาแพง เป็นเหรียญที่นิยมมีราคาแพงนะครับ ก็เพราะว่านะครับผมทั้งนะครับเซียนเหรียญนะครับ หรือว่าร้านรับซื้อนะครับ หรือว่านักสะสมในวงการสะสมเนี่ยนะครับเขา อยากได้เหรียญแพงอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็ศึกษากันแต่เหรียญแพงๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมาเน้นนะครับเรื่องของนะครับ เหรียญที่มีราคาแพงนะครับเหรียญที่หายากนะครับเหรียญที่มีความนิยมนะครับถึงหายากเราก็ต้องศึกษาไว้นะครับเผื่ออย่างที่บอกนะครับอาจจะอยู่ในกระเป๋าพ่อแม่เราก็ได้นะครับถ้าเราศึกษาเราจะได้สตังค์ราคาสะสมนั้นนะครับผมซึ่งสูงด้วยนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับนี่คือนะครับข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลจากคู่มือสะสมนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นองค์ประกอบความรู้ที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับผมจะอัปเดตนะครับเรื่องของราคานะครับแล้วก็เรื่องของความนิยมนะครับกระแสนะครับข่าวของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับสวัสดีครับผม